สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอยังคงอยู่กับต้นยางอินเดียเขียวยางอินเดียสีแดงแล้วก็ยางอินเดียด่างตามที่หลายๆท่านได้มีโอกาสดูคลิปในการย้ายกระถางปลูกยางอินเดียไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับมือเย็นสตูดิโอได้สัญญาไว้ว่าเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการดูแลใบของยางอินเดียให้มีความเงางามสวยเหมาะสมที่จะอยู่ในอาคารบ้านเรือนได้สามารถเพ่งพินิจดูได้อย่างใกล้ชิดสวยงามเราไปลงมือปฏิบัติกันเลยครับ ก่อนอื่นเราไปดูอย่างใกล้ๆนะครับสำหรับยางอินเดียที่ยังไม่ได้มีโอกาสในการทำความสะอาดใบให้มีความสวยงามเราจะเห็นฝุ่นที่เข้าไปจับอยู่บริเวณใบต่างๆนะครับตลอดจนเราจะเห็นคราบน้ำที่หากเรารดน้ำไปแล้วแบบสเปรย์ปรากฏเป็นรอยด่างเป็นรอยจ้ำต่างๆเหล่านี้นะครับอย่างที่ทุกท่านมีโอกาสเห็นกันเนาะรวมไปถึงบริเวณโคนกลางใบเห็นไหมครับเส้นกลางใบตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็มีคราบน้ำคราบฝุ่นต่างๆที่ที่ติดยึดอยู่บริเวณต่างๆเหล่านี้เยอะแยะมากมายเลยครับความสวยงามจะเกิดขึ้นได้หากเราทำการเช็ดฝุ่นให้หมดไปเสียก่อนโดยที่ฝุ่นต่างๆเหล่านี้หากเมื่อหมดลงไปแล้วเราก็จะมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งในการที่จะเพิ่มความเงางามให้กับต้นหรือใบของยางอินเดียขั้นตอนแรกเราก็จะไปทำการเช็ดฝุ่นหรือคราบน้ำต่างๆที่ยึดจับอยู่บนใบออกเสียก่อนครับการนำคราบน้ำหรือคราบฝุ่นออกจากพื้นผิวใบต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ประการใดนะครับเพราะว่าตัวยางอินเดียเป็นต้นไม้ที่มีใบใหญ่ใบหนาแล้วก็ตัวผิวใบมันความที่มีใบหนานี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเช็ดเขาโดยที่ไม่เกิดความบอบช้ำได้ง่ายๆนั่นเองก่อนอื่นเราต้องมีผ้าสะอาดๆไว้ก่อนเลยแล้วก็นำไปชุบน้ำพอหมาดๆจากนั้นก็จะนำมาเช็ดที่บริเวณใบครับเมื่อเราชุบผ้าให้พอหมาดๆแล้วนะครับเราก็ทำการ รองมือ ลงไปที่บริเวณใบอย่างที่ผมทำนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการจับประคองใบไว้นะครับแล้วก็ทำการรูดใบในลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีฝุ่นเปื้อเปื้อนตามออกมาเลยนะครับ พยายามรองน้ำหนักที่เรากดลงไปตรงไหนก็พยายามรอง ผิวใบไว้นะครับรองไว้ให้ท่วนทั่วเลย ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวซอกใบได้ถ้าทำได้ก็จะดีมากในขณะเดียวกันตัวด้านล่างใบในขั้นตอนนี้ก็พยายามลูบแล้วก็เอามือวางไว้ครับด้านบนแบบนี้เลย นะครับลูบมาในทางเดียวเพื่อให้ฝุ่นนั้นลู่ตามขึ้นมานะครับหนึ่งใบผ่านไป เราก็ทำอย่างนี้ในใบต่อๆไปครับ นะครับทำไปเรื่อยๆครับ แบบนี้เลย ลูบไปนะครับ ให้ทั่ว ดูซิข้างล่างเป็นไงครับเห็นไหมครับสีเส้นใบก็ จะชัดขึ้นนะครับบริเวณนี้ ทำการเช็ดต่อไปเรื่อยๆเลยครับถึงแม้ว่าใบจะไม่สวยงามจากการที่ถูกทำลายไปบ้างนะครับสำหรับผมก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าหนึ่งก็คือทรงพุ่มของต้นของเราก็ยังดูมีความสมบูรณ์อยู่แล้วก็สองก็คือมันก็เป็นธรรมชาติที่จะไม่มีอะไรสมบูรณ์พร้อมไปทั้งหมดนะครับเราก็จะเก็บไว้ก็ทำการเช็ดต่อไปครับ ลูบลงไปแบบนี้ ลูบลงไปแบบนี้ คราบน้ำที่เช็ดไปนั้นอาจจะไม่หมดซะทีเดียวนะครับเราต้องอาศัยการหมั่นทำความสะอาดไปบ่อยๆ เราก็ทำวนไปแบบนี้แหละนะครับ ใบล่างนี่ด้านหลังใบจะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดพื้น
Okay.
นะครับ ก็เช็ดไปบริเวณโคนถ้าทำได้ก็เช็ดลงไปด้วยนะครับ ทั้งหน้าใบแล้วก็หลังใบอย่าลืมว่าต้องทำการประคองใบไว้เสมอเลยนะครับ ถ้าตรงไหนที่มันมีคราบและพอจะเช็ดออกได้นะครับอาจจะต้องถูไปถูมาก็ต้องทำนะครับ แบบนี้แหละ นะครับ เนาะคราบน้ำต่างๆเหล่านี้ พยายามต้องเอามือรองไว้เสมอนะครับ
Okay.
จากนั้นเราก็ไปทำการเช็ดทั้งต้นอย่างรวดเร็วครับ ผมก็จะตามไปทำต้นที่สองและสามอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับ ต้นที่สองเรียบร้อยครับต้นที่สามครับ สำหรับต้นที่สามนั้นก็คือยางอินเดียด่างมีทั้งยางอินเดียด่างขาวแล้วก็ด่างชมพูด้วยถ้าหลายๆท่านได้มีโอกาสได้สัมผัสแล้วก็เช็ดใบเขาโดยตรงเราจะเข้าใจธรรมชาติของไม้ด่างเลยนะครับว่าทั้งยางอินเดียเขียวแล้วก็ยางอินเดียแดงหรือยางอินเดียสีแดงจะมีใบที่หนาและแข็งกว่าอย่างเห็นได้ชัดในขณะที่ตัวยางอินเดียด่างนั้นก็จะมีลักษณะของผิวใบที่บางกว่าเล็กน้อยการที่เราต้องทำเช่นนี้เพราะว่าไม้อย่างยางอินเดียด่างที่เราจะต้องนำมาปลูกเลี้ยงในร่มตัวเขาเองก็มีโอกาสใกล้ชิดกับเรามากขึ้นอย่างเช่นถ้าเราไปวางไว้ข้างโซฟาหรือข้างโต๊ะทำงานระยะของสายตาที่มองลงไปก็จะใกล้ชิดกว่าไม้ ทั่วๆไปที่เรามองในสวนนะครับ ซึ่งเป็นการมองในระยะที่อยู่ห่างไกลออกไปมิได้มาเพ่งพินิจพิจารณาลักษณะของผิวใบอาการด่างลายใบที่ด่างเป็นอย่างไร แม้กระทั่งเห็นทรงต้นในระยะใกล้ชิด การที่เราทำความสะอาดใบแล้วก็เช็ดเคลือบใบได้ ก็จะทำให้ตัวความสวยงามของใบและทรงต้นก็ดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้น และก็ส่งเสริมความงามในห้องของเราด้วยครับในขั้นตอนต่อมาก็สำคัญมากๆเลย คือขั้นตอนที่เรากำลังจะทำให้ผิวใบของยางอินเดียด่างมีความเงางาม และพอเขามีความเงางามสวย ตัวเนื้อใบหรือผิวใบก็จะมีความเด่นชัดมากขึ้นตัวช่วยที่สำคัญก็คือท่านอาจจะหาน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวมาเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับ และเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ บิดให้แห้งให้ได้มากที่สุดนะครับ มันก็จะกลายมาเป็นผ้าที่เปียกแบบหมาดๆหลังจากนั้นครับเราก็เทน้ำมันมะกอกลงไป เล็กน้อยพอนะครับ แล้วก็เริ่มทำการเช็ดใบต่อไปครับ วิธีการเดียวกันเลยนะครับเราก็ทำการเช็ดใบลงไปแบบนี้นะครับ ยังคงทำการประคองหลังใบอยู่แบบนี้เลย ทั้งหน้าใบหลังใบนะครับ เมื่อเราจะเช็ดต้องทำการประคองไว้ แบบนี้เลย เราจะเห็นเปรียบเทียบความแตกต่าง ระหว่างใบที่เช็ดกับไม่เช็ดได้บ้างแล้วนะครับ เราก็เช็ดทำการเช็ดต่อไปครับ รองมือไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เช็ดไปเรื่อยๆครับ ให้ครบทุกใบ แบบนี้นะครับ เอามือรองไว้ แล้วก็เช็ด เช็ดไปครับ หลังใบด้วยนะครับ พอมาถึงในขั้นตอนนี้เราจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนระหว่างต้นที่ทำการเช็ดใบแล้วกับต้นที่ยังไม่ได้ทำการเช็ดใบ ถึงแม้ว่าเป็นธรรมชาติของยางอินเดียด่าง ที่เขาจะดูโดดเด่นจากการที่มีผิวใบมันตามธรรมชาติอยู่แล้ว ประกอบกับเราได้ทำการเช็ดเอาฝุ่นบางส่วนออกไปแล้ว ก็ทำให้เรามีโอกาสได้เห็นเนื้อใบที่สวยงามของเขามากขึ้น แต่เมื่อเปรียบเทียบกับตัวผิวใบที่เราทำการเช็ดด้วยน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกก่อนหน้านี้ เราก็จะเห็นได้แตกต่างกันเลยนะครับ เราไปดูวิธีการเช็ดอย่างรวดเร็วกันครับ ต้นที่สามก็เรียบร้อยครับ หากทุกท่านพอจะมีเวลาและอยากจะทำให้เขาสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยความที่มีผิวมันดูสดใสนะครับ ก็อาจจะตามเข้าไปเช็ดบริเวณซอกต้นแบบนี้นะครับ ด้วยก็จะทำให้เราพอเรามองในระยะใกล้เข้าไป เราก็จะเห็นความเงางามไปที่ตัวลำต้นด้วย และรวมไปถึงอาจจะเป็นการช่วยในการเก็บรายละเอียดบริเวณในส่วนที่เราได้เช็ดยังไม่ทั่วถึง เราก็ตามเข้าไปซ้ำก็จะทำให้เกิดความเงางามมากขึ้นนั่นเองครับเราดูความแตกต่างระหว่างใบด่างกับใบที่เป็นสีพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยางอินเดียเขียวยางอินเดียแดงหรือแม้กระทั่งยางอินเดียดำนะครับพอเราเช็ดใบเนี่ยความสวยสดงดงามของใบตัวเนื้อใบก็จะดูแจ่มชัดขึ้นมามากๆเลยพูดง่ายๆก็คือว่าถึงแม้จะเป็นยางอินเดียสีธรรมดาก็ดูโดดเด่นไม่น้อยกว่ายางอินเดียด่างเช่นเดียวกันพอเราเช็ดใบแล้วนะครับก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับสำหรับการเช็ดใบยางอินเดียขั้นตอนง่ายๆมีอยู่เพียงแค่สองขั้นตอนเท่านั้นเริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับการที่เราหาผ้าสะอาดๆมาแล้วก็ชุบน้ำแล้วก็บิดพอหมาดๆนะครับก็คือมียังมีคงความเปียกอยู่แต่เป็นเปียกที่ไม่ติดมือนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดบริเวณใบเอาฝุ่นเอาคราบน้ำต่างๆออกก่อนขั้นตอนที่สองก็อย่าลืมไปหาน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวมานะครับในการที่จะนำมาเช็ดเพื่อที่จะทำการเคลือบใบทำหน้าที่คล้ายๆกับคิวตินที่อยู่บนชั้นคิวติเคิลของตัวผิวใบก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้เกิดความเงางามของผิวใบแล้วก็ตัวลำต้นมากยิ่งขึ้นสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีเป็นประจำอยู่ที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนทุกท่านที่รักแล้วก็ชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับเพราะมือเย็นจะมีสาระดีๆอย่างนี้ออกมาเป็นประจำสัปดาห์ละหลายๆตอนเลยครับและถ้าหากท่านกังวลว่าท่านจะพลาดสาระดีๆไปแล้วก็เชิญชวนทุกท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ก่อนใครถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันก็เชิญชวนทุกท่านกดแชร์ให้มือเย็นด้วยนะครับ วันนี้มือเย็นสตูดิโอและยางอินเดียด่างขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เคล็ดลับในการดูแลไม้ใบให้มีความสวยงามแบบนี้ สามารถใช้เทคนิคนี้กับต้นไม้เกือบทุกต้นเลยนะครับมีข้อสังเกตหรือข้อพิจารณาไว้ว่าใบไม้ที่เราจะทำการเช็ดแบบนี้จะต้องเป็นต้นไม้ที่มีใบหนาแล้วก็มีพื้นผิวใบที่มีความเงางามมีขนาดใบ ไม่เล็กจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าใบเล็กก็เช็ดกันจนท้อเลยครับอีกประการหนึ่งสำหรับใบไม้ที่มีลักษณะเป็นใบขนอย่างเช่นฤาษีผสมอย่างนี้เป็นต้นก็ไม่ควรจะนำมาเช็ดใบเพราะว่าตัวผิวใบที่เคลือบก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆครับแล้วก็อาจจะสร้างความเสียหาย ให้กับใบไม้นั้นๆด้วยสำหรับท่านที่กังวลว่าการใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวจะมีอันตรายกับต้นไม้หรือไม่ก็ต้องขอเรียนตามตรงว่าจากประสบการณ์ที่ใช้มาหลายปีนะครับก็ไม่มีปัญหาแต่ประการใดเพราะว่าตัวโครงสร้างของใบพืชมีชั้นผิวที่เราสัมผัสได้ก่อนใครเพื่อนก็คือคิวติเคิลที่เคลือบผิวใบอยู่ปกป้องใบพืชแล้วก็ทำหน้าที่ในการป้องกันการคายน้ำของพืชด้วยโอกาสที่น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวจะซึมเข้าไปในใบพืชแล้วสร้างให้เกิดความเสียหายเป็นไปได้ยากมากๆครับ